และนี่คืออำแดงตุ๊กนะครับ พี่ตุ๊กของเรานะครับ ตอนนี้บันทึกการทำ PromoVideo เรียบร้อยแล้วใน mini production วันนี้นะครับ Focus Your Brand Studio นะครับ พี่ตุ๊กครับก่อนมานะครับ รู้สึกยังไงบ้าง และตอนถ่ายแล้ว ตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก่อนมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบว่าซ้อมมาดีนะ คงจะไม่เท่าไหร่อ่ะโหมาทำจริงๆ ไม่ใช่ง่ายนะ สองนาทีกว่าจะทำจริงๆเนี่ยเออแบบแต่ว่าการช่วยเหลือของคุณเอกแล้วก็ของ
น้องออน
น้องออนเนี่ยนะคะแบบมันทำให้เราแบบว่าเออเป็นกันเองแล้วเราก็แบบได้ได้ได้ทำตามเป้าหมายค่ะแล้วก็แบบเป็นตัวเราด้วยอันนี้ค่ะที่ที่ที่ตุ๊กชอบแล้วก็เออไม่คิดว่าเออถ้าเราไปทำเองคงทำไม่ได้แบบนี้
อืมแล้วพอถ่ายเสร็จแล้วตอนนี้อยากจะบอกคนที่เตรียมจะทำตามพี่ตุ๊กกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่คิดว่าจะมีคอร์สออนไลน์ขึ้นมา ก็ยังคิดแล้วคิดอีกเนี่ยยังทำรายละเอียด outline ไม่ได้แต่ว่า
อืม
อยากจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำคิดไปคิดมาเนี่ยพี่ตุ๊กเคยอารมณ์แบบนี้ไหมครับ
ค่ะคือมันมันมันตอนแรกที่ลองลองได้ได้ได้โจทย์มานะคะคือมันเผชิญนะแล้วก็ไม่อยากทำอ่ะแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยก้าวแรกน่ะมันมักจะยากเสมอนะคะถ้าเราไม่ลงลงมือทำนะมันก็ไม่มีทางที่เราจะได้ทำและดีที่แบบเราจ่ายเงินไปแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบทำตามสเกดูใช่ไหมทำให้เราต้องซ้อมต้องฝึกเออแล้วเราก็มาในจุดที่มันสำเร็จจนได้
คือทำชื่อคอร์สให้ผ่านก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็เตรียมสคริปต์สองนาทีพอ
ค่ะ
ส่วน outline เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปปรับกันอีกที เพราะเรามีพี่ผู้ช่วยคนเก่งคืออาจารย์บอย
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับอ่าโอเค
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยครับว่าตัดสินใจเร็วๆ ในการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยตัดสินใจยังไงดี
ค่ะก็อย่าลังเลนะคะเลือกเลยค่ะจ่ายเงินเพื่อให้ทุกอย่างมันเรียกเรานะคะพันธสัญญาเราจะได้สำเร็จสักทีค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวเหลืออีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมืออาชีพเหมือนกันชื่อติวเตอร์นะครับ ติวเตอร์ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามคนสุดท้ายวันนี้กัน วันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย